สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะประดิษฐ์เหรียญโปรยทานกันนะคะ จะเป็นแบบนี้ ค่ะ วิธีการนะคะ เบื้องต้นก็จะเหมือนกับที่แล้วๆมา ใช้เส้นลวด 10 เส้น ความยาว 40 เซน บางคนอาจจะเป็น 45 หรือ 50 ก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร แล้วแต่ว่าเราอยากให้ทรงมันสูงเท่าไหร่ อาจจะไวไปบ้างนะคะ สามารถย้อนดูคลิปที่แล้วมาก็ได้นะคะ วิธีการเบื้องต้นเหมือนกันหมดเลยค่ะ แนวตั้ง 5 เส้น แนวนอน 5 เส้น เส้นที่ 6 เกี่ยวเส้นที่ 1 3 5 เส้นที่ 7 เกี่ยวเส้นที่ 2 4 1 3 5 2 4 1 3 5 ต่อไปก็ดึงเส้นที่ดันเส้นที่ 2 4 เข้ามา ฝั่งขวามือก็จะดันเส้นที่ 1 3 5 ด้านล่างก็จะดันเส้นที่ 2 4 ซ้ายมือก็จะดันเส้นที่ 1 3 5 จากนั้นก็นำเหรียญวาง ด้านล่างมี 2 เส้นใช่ไหมคะ ด้านบนมี 2 เส้น ด้านขวามี 3 ด้านซ้ายก็มี 3 ขวาเส้นที่ 1 พับลงมา ขวาเส้นซ้ายเส้นที่ 1 ก็ พับมาแบบนี้นะคะ ขวาเส้นที่ 2 มาฝั่งซ้ายมือ ซ้ายเส้นที่ 2 มาฝั่งขวามือ ขวาเส้นที่ 3 มาซ้ายมือ ซ้ายเส้นที่ 3 มาขวามือ ก็จะเป็นแบบนี้ ดันลงมา แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ ฝั่งขวามือมี2เส้น ซ้ายมี2เส้นนะคะ ให้เราดัน3เส้นข้างหน้าเรานะคะ ให้ดันลงมาแบบนี้นะคะ 3เส้นนี้นะ ต่อไป เส้นที่1ฝั่งขวามือนะคะ มันมี2เส้นใช่ไหม เส้นที่1ฝั่งขวามือ เราก็พับลงมา แบบนี้นะคะ นี่นะ เส้นที่1ละ ต่อไปก็ดัน3เส้นนี้ ลงไป ตามร่องมันตรงนี้นะคะ มันจะมีช่องให้ลงอยู่ แบบนี้นะคะ ต่อไปเส้น ที่1ซ้ายมือ ก็จะเกี่ยว ก็จะทับเส้นที่1นะคะ ก็จะเส้นซ้ายมือตรงนี้นะคะ จะทับเส้นนี้ จะเกี่ยวเส้น2 จะทับเส้น3 เกี่ยวเส้น4 ทับเส้น5 เกี่ยวเส้น6นะคะ หมุนนิดนึง ค่ะ ต่อไปก็กลับมาที่เดิม จากนั้นนะคะ ให้เราดึง3เส้นบนลงมาแบบนี้ ต่อไปก็ขวาเส้นที่1นะคะ ขวาเส้นที่1ทับลงมาเลย เนี่ยค่ะ ทับลงมาแบบนี้เลย แล้วก็3เส้นนี้ก็ทับเส้นขวามือลงไปแบบนี้นะคะ ต่อไปก็ซ้ายมือเส้นสุดท้าย ก็จะทับเส้นที่1 เกี่ยวเส้นที่2 ทับเส้นที่3 เกี่ยวเส้นที่4 แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ขอหมุนนิดนึง เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ จากนั้นก็กลับมาที่เดิม กลับมาที่เดิม เราจะเห็นว่า เราจะเห็นว่าฝั่งขวามือเรามี2เส้น เราก็ดึงเส้นแรกก่อนนะคะ ค่อยๆดึงเข้า เส้นที่2ก็ดึงเข้า ซ้ายมือก็จะดึงเหมือนกัน ค่ะ มันเริ่มเข้าที่ละ ต่อไปก็ดึง3เส้นนี้ 3เส้นบนล่าง ดึงทีละเส้นก่อน ให้มันแน่นนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ จากนั้นเราก็ พับเข้า แบบนี้นะคะ เหมือนที่จูนบอกนะคะ ใช้ความยาว 40 เซน ก็จะได้ออกแนวประมาณนี้ เราจะเริ่มคู่ใดคู่หนึ่งก่อนก็ได้นะคะ อย่าง2คู่นี้ก่อนก็ได้ จับคู่นี้มานะคะ เรานับไป1คู่ แล้วก็วางตรงนี้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะวาง เราก็จะบิดมันหน่อยนะคะ บิดเข้าหาตัวเองแบบนี้นะคะ ทำไมนะคะ จับแบบนี้ แล้วก็ บิดเข้าหาตัวเอง แบบนี้นะคะ ต่อไปเส้นที่2ก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวางตรงนี้ นี่นะคะ อันนี้คู่1คู่2คู่1ก็จะวางพาดระหว่างคู่ที่2กับคู่ที่3นะคะ ต่อไปคู่ที่2ก็จะวางพาดระหว่างคู่ที่3กับคู่ที่4ก่อนที่เราจะพาดเราก็จะหมุนก่อน หมุนก่อน หมุนก็คือหมุนเข้าหาตัวเราเอง หมุนประมาณนี้ นะคะ แบบนี้นะคะ เข้าหาตัวเอง ทำไปเรื่อยๆนะคะ หมุนแบบนี้ ใช้นิ้วโป้งเรานะคะ กดด้วยแล้วก็หมุนด้วย ให้มันอยู่ ระหว่าง คู่ต่อไปนะคะ จะเป็นแบบนี้ ต่อไปคู่นี้ก็จะมาวางตรงนี้ ก็บิด เส้นสุดท้ายก็บิดเหมือนกัน บิดแล้วก็สอดระหว่าง คู่ที่1กับคู่ที่2ค่ะเราได้แบบนี้แล้ว ต่อไปเราก็ดึงทุกคู่เลย ค่ะให้เราทำไปประมาณ ให้เราทำทั้งหมดประมาณสัก6ขั้น นะคะ ก็คือเห็นไหมคะก็คือว่าเส้นลวดเนี่ยมันมาทางนี้ใช่ไหมคะมันมาทางฝั่งซ้ายมือเรานะคะเวลาเราจะบิดก็คือเราจะบิดไปตามเส้นลวดเรานะคะก็คือหมุนแบบนี้นะคะแล้วก็ใช้มือ บิดแบบนี้ นะคะ ทำเหมือนขั้นแรกเลย นะบิด แบบนี้ แบบนี้นะคะทำไปเรื่อยๆ ลืมบอกไปนะคะเริ่มตั้งแต่แถวที่2นะคะเวลาที่เราจะบิดก็คือเรา อย่างสมมุติว่าเราจะบิดใช่ไหมคะก็คือขอให้เราบิดแล้วก็ ตอนที่เราบิดเสร็จนะคะ ให้เราดันมันออกนิดนึงนะคะ อย่างที่เห็นนะคะก็คือเราจะเห็นขั้นที่1ขั้นที่2ใช่ไหมคะก็คือพอถึงขั้นที่2เนี่ยขอให้เราก็คือดันมันออกนะคะพอดันออกแล้วก็ดึงดันออกแล้วก็ดึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนเนี่ยเดี๋ยวเราจะรวบทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวมันจะไม่นูนข้างล่างนะคะ เราต้องการทำให้ข้างล่างมันนูนนะคะ เวลาเราดึงเราก็ต้อง ใช้มือเราอะค่ะก็คือดันออกไปข้างนอกหน่อยนะคะไม่ต้องดันมากก็ได้ค่ะก็คือดันออกไปข้างนอกให้มันพองๆหน่อยนะคะ จนทำมาถึงขั้นที่5แล้ว ต่อไปขั้นที่6ขั้นสุดท้ายขั้นที่6นะคะยังไม่สุดท้าย ขั้นที่6ก็จะทำเหมือนเดิมแต่ว่าอย่างเราจะทำเส้นนี้ใช่ไหมคะให้เรานับไป2เส้น หมุนแบบเดียวกันเลยค่ะนับไป2เส้น เนี่ยค่ะก็พาดลงไป เราได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปให้เราดึงให้แน่น ให้แน่นกว่าที่แล้วมา ก็คือ ให้มันเข้านี่แหละค่ะ ก็คือจับสอง ก็คือให้เราทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึง ดึงทุกคู่เลย ใช้มือช่วยด้วยนะคะ ก็คือดันให้มันเข้าไปข้างใน พอเราดึงให้มันเข้าแล้วนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มันจะนูนๆ นูนๆจากด้านข้างนะคะ ถ้าสมมุติว่ามันยังเหลือเยอะอยู่นะคะ เราอยากจะทำอีกขั้นหนึ่งก็ได้ ก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ ก็คือจะประมาณนี้ ใครที่อยากจะ ปิดข้างบนเนี่ยค่ะ ก็คือ จะให้มัน ไม่ต้องกว้าง เราก็ทำอีกขั้น ใครที่ไม่อยากทำแล้วนะคะ เอาแค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ แต่นี่คือเผื่อเดี๋ยวมีใครอยากจะ เพิ่มเติมอะไรอีก แค่นี้ก็น่าจะได้แล้วค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราดึงเส้นล่างลงมา ดึงเส้น ต่อไปนะคะ เส้นบน ให้เราม้วนเข้านะคะ ม้วนเข้าโดยการที่ดันออกมาที่ช่องของมันเองนะคะ เนี่ยค่ะดันมาที่ช่องมันเอง เนี่ยค่ะม้วนแล้วก็ดันมาที่ช่องมัน แล้วก็ตัด ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนครบทั้งหมด เนี่ยค่ะเราปักตรงนี้นะคะแล้วมันก็จะทะลุมาที่ของมันเอง ทำไปทั้งหมดนะคะ เราตัดทุกอย่างเรียบร้อยนะคะต่อไปก็จะเหลือ10เส้นข้างล่างนะคะเราก็มองดูว่าเราอยากให้ตรงไหนเป็นด้านข้างนะคะหาเส้นที่ยาวที่สุดก็ได้ค่ะ นี่ค่ะเราจะตัด4เส้นนี้กับ4เส้นนี้รวมทั้งหมด8เส้น ถ้าความยาวมันไม่พอเราก็ดึงนิดนึง หรือไม่ก็เราก็หาเส้นอื่นนะคะมาต่อ จนเราได้ความยาวตามที่เราต้องการ นี่ค่ะ เราดึงให้มันสูงขึ้นอีกนิดนึง เนี่ยค่ะ ดึงให้มันสูงขึ้นอีกนิดนึง ให้มันมีช่องตรงนี้นะคะ ตรงไหนก็ได้ แล้วเราก็สอดตรงนี้เข้าไป หรือไม่ก็บางคน อาจจะติดกาวไปเลย เนี่ยได้แล้วค่ะ เรียบร้อยแล้ว ลองไปทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ